คุณเชื่อไหมคะ ว่ามีธรรมะบทหนึ่งที่พระพุทธองค์ตรัสว่า มีเพียงหนึ่งในล้านของมนุษย์เท่านั้นที่จะเข้าถึงได้ และถ้าคุณพลาดมันไป คุณอาจต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่ชาตินี้ แต่คือทุกภพชาติที่เหลืออยู่ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้แสวงหาปัญญาทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธค่ะ คำถามที่เราได้เปิดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ ไม่ใช่คำถามที่พูดเกินจริง หรือสร้างขึ้นเพื่อให้น่าตกใจนะคะ แต่มันคือสัจธรรมที่ถูกกล่าวถึงมาแล้วกว่า 2,500 ปี เป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางคำสอนมากมาย แต่กลับมีน้อยคนนักที่จะมองเห็นและเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องการทำบุญ การรักษาศีล การนั่งสมาธิ เราทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่งจะนำพาเราไปสู่ความสงบสุข หรือภพภูมิที่ดี แต่คุณเคยหยุดถามตัวเองอย่างจริงจังไหมคะว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้น มันใช่เส้นทางสายตรงที่จะนำเราออกจากความทุกข์ได้จริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงการเดินวนอยู่ในวงเวียนแห่งบุญและบาป ที่ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปไม่สิ้นสุด วันนี้สิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในห้องที่มืดมิด เป็นคำตอบของคำถามที่คุณอาจไม่เคยกล้าถาม เป็นแผนที่ที่จะชี้ไปยังจุดหมายที่ผู้มีปัญญาทุกคนปรารถนา นั่นคือใบเบิกทางสู่พระนิพพาน ธรรมะที่ถูกขนานนามว่าหนึ่งในล้าน เส้นทางแห่งพระโสดาบันที่บอกว่าสามารถจบในหนึ่งตอนได้ และที่สำคัญที่สุด เราจะมาขยายความกันอย่างหมดเปลือกว่าทำไมการพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้เรื่องนี้เพียงครั้งเดียว ถึงอาจทำให้คุณต้องเสียใจไปตลอดกาล เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะ เพราะการเดินทางเข้าสู่ใจกลางแห่งปัญญากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ หัวข้อแรกที่เราจะมาเจาะลึกกันก็คือ ธรรมะหนึ่งในล้าน ความหายากและการันตีที่ไม่มีอะไรเทียบได้ ลองจินตนาการภาพตามเรานะคะ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล วันหนึ่ง พระพุทธองค์ประทับอยู่ท่ามกลางหมู่ภิกษุ พระองค์ทรงก้มลง หยิบฝุ่นดินขึ้นมาเล็กน้อยด้วยปลายพระนคาหรือปลายเล็บของพระองค์ แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนฝุ่นดินเล็กน้อยที่เราตถาคตช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนี้อย่างไหนจะมากกว่ากัน
แน่นอนค่ะ ว่าเหล่าภิกษุก็กราบทูลตอบไปตามจริงว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นดินเล็กน้อยที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้ มีประมาณน้อยนัก เมื่อนำไปเทียบกับมหาปฐพีแล้ว ย่อมเทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่น้อยพระเจ้าข้า ณวินาทีนั้นเอง พระพุทธองค์ก็ได้ทรงตรัสเปรียบเทียบความจริงอันน่าทึ่งที่ทำให้เราต้องขนลุก พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นมีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่เกิดในกำเนิดอื่น นอกเหนือจากมนุษย์มีมากกว่า ฉะนั้นเหมือนกัน และพระองค์ยังตรัสต่อไปอีกนะคะว่า ในบรรดามนุษย์ที่เกิดมาทั้งหมดนั้น ผู้ที่จะได้เข้าถึงกระแสธรรม ผู้ที่จะได้ริมรสพระสัทธรรม จนเกิดดวงตาเห็นธรรมนั้น ยิ่งมีน้อยลงไปอีก เปรียบได้กับฝุ่นดินที่ปลายเล็บของพระองค์ เมื่อเทียบกับมนุษย์ทั้งหลายในโลก ที่เปรียบได้กับผืนแผ่นดินทั้งมหาปฐพี ท่านผู้ฟังคะ นี่คือภาพที่ชัดเจนที่สุดที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้เรา เพื่อให้เห็นถึงความหายากอย่างยิ่งยวดของการเข้าถึงธรรมะขั้นต้น ซึ่งธรรมะขั้นต้นที่ว่านี้ไม่ใช่แค่การมีความเชื่อ ไม่ใช่แค่การเป็นคนดี ไม่ใช่แค่การทำบุญตักบาตร แต่คือสถานะที่เรียกว่าพระโสดาบันค่ะ คำว่าหนึ่งในล้านที่เราใช้ในหัวข้อวันนี้ จึงอาจจะยังน้อยเกินด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับอุปมาของพระพุทธองค์ แล้วทำไมล่ะคะ ทำไมการเป็นพระโสดาบันถึงได้ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนั้น และทำไมมันถึงเป็นที่ปรารถนาอย่างยิ่งสำหรับผู้มีปัญญาทั้งหลาย คำตอบอยู่ที่คำว่าการันตีค่ะ การเป็นพระโสดาบันนั้นเปรียบเสมือนการที่คุณได้รับใบเบิกทาง หรือตั๋วเที่ยวเดียวที่รับประกันว่าคุณจะไม่ต้องกลับไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์อีกต่อไป ประตูสู่อบายภูมิทั้งสี่อันได้แก่ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน จะถูกปิดตายสำหรับคุณไปตลอดกาลลองคิดดูนะคะ ในสังสารวัฏที่ยาวนานนี้ เราต่างเคยเกิดมาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วน เคยเป็นมาแล้วทุกอย่าง เคยสุข เคยทุกข์ เคยขึ้นสวรรค์ เคยลงนรก การเดินทางมันช่างเคว้งคว้าง และน่าหวาดหวั่น เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ในชาติภพต่อไป เราจะพลั้งเผลอทำกรรมอะไรลงไป จนต้องไปเกิดในสถานที่อันแสนทุกข์ทรมานเหล่านั้นหรือไม่
แต่สำหรับพระโสดาบันแล้ว ความไม่แน่นอนนั้นได้จบสิ้นลง ท่านคือผู้ที่เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานแล้วอย่างแท้จริง แม้จะยังต้องกลับมาเกิดอีก ก็จะเกิดในสุคติภูมิ คือโลกมนุษย์ หรือเทวโลกเท่านั้น และจะเกิดอีกอย่างมากที่สุดไม่เกิน7ชาติ หลังจากนั้นท่านจะบรรลุเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานไปในที่สุด นี่คือการรับประกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวัฏสงสาร เป็นหลักประกันที่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองใดในโลกจะซื้อหามาได้
มันคือการเปลี่ยนจากคนที่ล่องลอยอยู่กลางมหาสมุทรที่พร้อมจะจมลงได้ทุกเมื่อ มาเป็นผู้ที่เหยียบอยู่บนเรือที่มั่นคงแข็งแรง ที่มีทิศทางมุ่งตรงไปยังฝั่งแห่งความปลอดภัยอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้เอง เส้นทางแห่งพระโสดาบันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของบุญบารมี แต่มันคือเรื่องของปัญญาที่จะปลดล็อกการันตีที่สำคัญที่สุดในชีวิต และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้มีปัญญาจึงยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งดวงตาเห็นธรรมเพียงครั้งเดียวในชีวิตค่ะ แล้วการเห็นแจ้งหรือดวงตาเห็นธรรมที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่ นี่คือหัวใจสำคัญที่เราจะมาขยายความกันต่อในหัวข้อ เส้นทางแห่งปัญญา การเห็นแจ้งที่แท้จริง หลายคนพอได้ยินคำว่าเห็นธรรมหรือบรรลุธรรม ก็มักจะจินตนาการไปถึงเรื่องราวอภินิหาร การเห็นแสงสว่าง การได้ยินเสียงกระซิบจากสวรรค์ หรือการมีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎก สามารถท่องจำพระสูตรต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ เราขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่า นั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างยิ่งค่ะ การเห็นแจ้งที่พระพุทธองค์ทรงหมายถึง ไม่ใช่การเพิ่มความรู้ที่เป็นเพียงสัญญาหรือความจำได้หมายรู้ แต่มันคือการเกิดขึ้นของปัญญาที่อย่างรู้ความจริงอย่างถ่องแท้ เป็นการเปลี่ยนวิธีรู้และเปลี่ยนวิธีเป็นของเราไปอย่างสิ้นเชิง
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ลองจินตนาการถึงชายคนหนึ่งที่ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิด เขาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกรอบตัวผ่านการสัมผัส การได้ยิน การได้กลิ่น เขาสามารถบอกได้ว่าสิ่งของต่างๆ มีรูปร่างอย่างไร มีผิวสัมผัสแบบไหน มีเสียงอย่างไร เขาสามารถเรียนรู้ชื่อของสีต่างๆได้ เช่น มีคนบอกเขาว่าท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ใบไม้เป็นสีเขียว เขาก็รู้และจดจำข้อมูลเหล่านั้นไว้ในหัว เขาสามารถพูดคุยเรื่องสีกับคนอื่นได้ แต่ถามว่าเขาเคยเห็นสีฟ้าหรือสีเขียวจริงๆหรือไม่ คำตอบคือไม่เคยเลยค่ะ วันหนึ่ง ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า ชายคนนี้ได้รับการผ่าตัดดวงตาจนสำเร็จ และในวินาทีแรกที่เขาเปิดเปลือกตาขึ้น คุณนึกภาพออกไหมคะ ว่าโลกของเขาจะเปลี่ยนไปขนาดไหน วินาทีที่เขาเห็นสีฟ้าของท้องฟ้าเป็นครั้งแรก เห็นสีเขียวของใบไม้เป็นครั้งแรก มันไม่ใช่แค่การได้รับข้อมูลใหม่ แต่มันคือการเปลี่ยนโลกทัศน์ทั้งใบ ความเข้าใจที่เขามีต่อคำว่าสี ได้เปลี่ยนไปอย่างถอนรากถอนโคน ความรู้เดิมที่เคยมี เทียบไม่ได้เลยกับประสบการณ์ตรงที่ได้เห็นด้วยตาของตัวเอง
ความลังเลสงสัยว่าสีฟ้าหน้าตาเป็นอย่างไร ได้มาลายหายไปสิ้น เพราะบัดนี้เขาได้เห็นแจ้งด้วยตัวเองแล้ว การบรรลุเป็นพระโสดาบันก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันนี้ล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน เราท่องจำคำว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ได้ เรารู้ว่าความยึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุแห่งทุกข์ เรารู้คำสอนในอริยสัจสี่ แต่ทั้งหมดนั้นมันเป็นเพียงความรู้แบบชายตาบอดที่รู้ชื่อของสี แต่ในวินาทีที่ปัญญาเกิดขึ้น จิตจะเกิดการเห็นแจ้งสภาวะธรรมตามความเป็นจริง ไม่ใช่ด้วยการคิด แต่ด้วยการประจักษ์ต่อหน้าต่อตา
จิตจะเห็นเลยว่า ความคิดที่ผุดขึ้นมา มันก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ไม่ใช่ความคิดของเรา ร่างกายที่นั่งอยู่นี่ ที่เราเคยคิดว่าเป็นตัวเรา แท้จริงแล้วมันก็เป็นเพียงการรวมตัวกันของธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันทำงานไปตามเหตุปัจจัยของมัน เราบังคับบัญชาให้มันไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่ได้เลยจริงๆ ความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆที่เกิดขึ้น มันก็เป็นเพียงเวทนาที่แวะเวียนเข้ามา แล้วก็จากไป ไม่ใช่ความรู้สึกของเราที่จะคงอยู่ถาวร การเห็นแบบนี้มันคือการเห็นไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา และการเห็นอริยสัจสี่ คือทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์ อย่างทะลุปรุโปร่งในทุกขณะของชีวิต มันไม่ใช่การนั่งคิดวิเคราะห์ว่า อ๋อ นี่คืออนิจจัง แต่มันคือการที่จิตเห็นความไม่เที่ยงนั้น ปรากฏอยู่ในการหายใจเข้า หายใจออก ในทุกความคิดที่ผุดขึ้น ในทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัว จนความยึดมั่นว่ามีตัวเราที่เป็นเจ้าของสิ่งต่างๆ มันคลายออกไปเองโดยธรรมชาติ เหมือนกับที่ชายตาบอดเลิกสงสัยในเรื่องสี เพราะเขาได้เห็นมันด้วยตาของเขาเองแล้ว นี่แหละค่ะ คือการเห็นแจ้งที่แท้จริง มันไม่ใช่การเพิ่มความรู้ แต่คือการเปลี่ยนแว่นตาที่ใช้มองโลกทั้งใบ เป็นการเปลี่ยนจากผู้ที่หลงอยู่ในละคร มาเป็นผู้ที่นั่งดูละคร และเข้าใจความเป็นไปของมันอย่างแท้จริง เป็นการตื่นขึ้นจากความฝันที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยว่ากำลังฝันอยู่ค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าการเป็นพระโสดาบันคือการเห็นแจ้งด้วยปัญญา ไม่ใช่แค่การเชื่อหรือการรู้ คำถามต่อไปที่สำคัญมากก็คือ แล้วไอ้ที่บอกว่าจบในหนึ่งตอน มันหมายความว่าอย่างไร ฟังธรรมะตอนเดียวแล้วบรรลุเลยอย่างนั้นหรือ
นี่คือประเด็นที่เราจะมาไขความลับกันในหัวข้อ จบในหนึ่งตอน การตัดขาดที่ไม่อาจย้อนคืนคำว่า จบในหนึ่งตอนในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงระยะเวลาในการฟังเทศน์หนึ่งกัณฑ์ หรือดูวิดีโอหนึ่งคลิปนะคะ แต่มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันและเด็ดขาดภายในจิตใจ เป็นจุดเปลี่ยนที่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกเลย ตลอดกาล หัวใจสำคัญของความเป็นพระโสดาบัน คือการที่ปัญญาอันกล้านั้นได้เข้าไปตัดขาดสังโยชน์เบื้องต้น3ประการได้อย่างสิ้นเชิง คำว่าสังโยชน์ก็คือกิเลสอย่างละเอียดที่ผูกมัดจิตใจเราไว้กับวัฏสงสาร เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นค่ะ สังโยชน์3ข้อแรกที่พระโสดาบันตัดได้ขาดสะบั้นมีอะไรบ้าง เรามาดูกันทีละข้อนะคะ ข้อที่1คือสักกายทิฏฐิ พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือ ความเห็นผิดว่ามีตัวตน หรือความยึดมั่นว่ากายกับใจนี้คือเรา คือของเรา ก่อนที่เราจะเห็นธรรม เราทุกคนจะมีความรู้สึกนี้ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก นี่คือร่างกายของฉัน นี่คือความคิดของฉัน นี่คือชื่อเสียงของฉัน เมื่อมีคนมาชมร่างกายเรา เราก็ดีใจ เมื่อมีคนมาด่าความคิดเรา เราก็โกรธ เมื่อชื่อเสียงเราเสียหาย เราก็ทุกข์ใจ ทั้งหมดนี้เกิดจากความยึดมั่นในตัวฉันของฉันนี่เอง แต่เมื่อปัญญาเกิดขึ้น ดังที่ได้อธิบายไปในหัวข้อที่แล้ว พระโสดาบันจะเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่า ไอสิ่งที่เรียกว่าตัวเรานั้นมันไม่มีอยู่จริง มันเป็นเพียงการประชุมกันของขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย เหมือนชิ้นส่วนรถยนต์ที่ประกอบกันขึ้นมา เราเรียกว่ารถ แต่ถ้าถอดชิ้นส่วนออกมาทีละชิ้น คำว่ารถมันก็หายไป ความเห็นผิดว่ามีตัวตนจึงถูกทำลายลงไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่ด้วยการกดข่ม แต่ด้วยการเห็นความจริงค่ะ ข้อที่2คือวิจิกิจฉา หมายถึงความลังเลสงสัยในคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ก่อนหน้านี้เราอาจจะยังสงสัยว่า พระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า คำสอนของพระองค์จะพาเราพ้นทุกข์ได้จริงหรือ พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ ความสงสัยเหล่านี้ทำให้เราไม่สามารถทุ่มเทปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ เหมือนคนที่เดินตามแผนที่ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าแผนที่นี้จะพาไปถึงจุดหมายได้จริงหรือเปล่า แต่สำหรับพระโสดาบัน ความลังเลสงสัยเหล่านี้ได้มลายหายไปจนหมดสิ้น ทำไมล่ะคะ ก็เพราะว่าท่านได้พิสูจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยตัวของท่านเองแล้ว ท่านได้เห็นอริยสัจสี่ได้เห็นไตรลักษณ์ด้วยปัญญาของท่านเอง ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ใช่เรื่องที่ต้องเชื่ออีกต่อไป แต่มันคือความจริงที่ท่านได้ประจักษ์แล้วด้วยตนเอง ดังนั้นความศรัทธาที่เกิดขึ้นจึงเป็นศรัทธาที่มั่นคง ไม่คลอนแคลน ที่เรียกว่าอจลศรัทธา เพราะมันตั้งอยู่บนฐานของปัญญา ไม่ใช่ความเชื่องมงาย และข้อสุดท้าย ข้อที่ 3 คือ ศีลัพพตปรามาสข้อนี้สำคัญมากนะคะ หมายถึงความยึดมั่นในศีลและพรตที่งมงาย หรือการปฏิบัติข้อวัดต่างๆ ด้วยความเข้าใจผิด หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการเป็นพระโสดาบันแล้วจะไม่ต้องรักษาศีล ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์ค่ะ พระโสดาบันนั้นมีศีลห้าที่บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยอัตโนมัติ แต่สิ่งที่ท่านละได้คือความยึดมั่นแบบผิดๆ ยกตัวอย่างเช่น บางคนรักษาศีลเพราะกลัวตกนรก บางคนทำพิธีกรรมแปลกๆ เพราะเชื่อว่าจะทำให้ศักดิ์สิทธิ์ บางคนทรมานตนเอง เพราะคิดว่าจะเป็นหนทางสู่ความหลุดพ้น การกระทำเหล่านี้ที่ทำไปโดยปราศจากปัญญา ทำไปเพียงเพราะเขาว่าดี หรือทำไปเพื่อหวังผลดลบันดาลบางอย่าง นี่แหละค่ะ คือศีลัพพตปรามาส พระโสดาบันท่านเห็นแล้วว่า ศีลนั้นมีไว้เพื่อเป็นพื้นฐานในการฝึกฝนจิตใจให้ตั้งมั่น เป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลส ไม่ใช่ตัวเป้าหมายในตัวเอง ท่านรักษาศีลด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความงมงาย ท่านจึงละทิ้งข้อปฏิบัติที่ไร้สาระ และมุ่งตรงไปที่แก่นของการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เท่านั้น การตัดขาดสังโยชน์ทั้ง3ข้อนี้ มันคือจุดเปลี่ยนที่เด็ดขาด มันคือตอนจบของชีวิตแบบปุถุชนคนธรรมดาที่ยังหลงโลก และเป็นตอนเริ่มต้นของชีวิตในกระแสแห่งอริยชน
เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ อีกครั้งนะคะ เหมือนกับก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่ง เมื่อมันได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์แห่งปัญญา มันก็จะค่อยๆละลายกลายสภาพเป็นน้ำ เมื่อมันกลายเป็นน้ำไปหมดทั้งก้อนแล้ว มันก็คือน้ำ มันไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นก้อนน้ำแข็งที่แข็งกระด้างเหมือนเดิมได้อีก ตราบใดที่ยังมีความร้อนของปัญญาอยู่
ฉันใดก็ฉันนั้น จิตที่ได้เห็นแจ้งในสัจธรรม จนตัดสังโยชน์3ข้อแรกได้แล้ว ก็จะไม่มีวันกลับไปยึดมั่นว่ามีตัวตน ไม่มีวันกลับไปสงสัยในพระรัตนตรัย และไม่มีวันกลับไปปฏิบัติอย่างงมงายได้อีก การเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นที่รากฐานของจิต มันจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถาวร และไม่อาจย้อนคืนได้ นี่แหละค่ะ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า จบในหนึ่งตอน เราอาจเคยได้ยินเรื่องราวของอดีตนักธุรกิจที่เคยใช้ชีวิตอย่างฟุ้งเฟ้อ มัวเมาในลาภยศสรรเสริญและความสุขทางโลก แต่วันหนึ่งเมื่อเขาได้ประสบกับความทุกข์อย่างแสนสาหัส หรือได้มีโอกาสฟังธรรมะที่แท้จริง ที่กระแทกเข้าไปถึงใจ จิตของเขาก็เกิดความสว่างไสว เห็นความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งทั้งปวงที่เคยไล่ตามมาทั้งชีวิต วินาทีนั้นเขาสามารถละทิ้งความยึดมั่นในทรัพย์สมบัติและชื่อเสียงได้อย่างสิ้นเชิง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ นี่คือตัวอย่างของผู้ที่เห็นแจ้งด้วยปัญญา จนเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในที่ไม่อาจย้อนคืนได้นั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้ทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วว่า เส้นทางพระโสดาบันนั้นยิ่งใหญ่และน่าอัศจรรย์เพียงใด แต่ยังเหลืออีกหนึ่งคำถามสำคัญที่เป็นเหมือนจุดพีคของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ใครพลาดต้องเสียใจตลอดชีวิต ทำไมถึงต้องใช้คำที่รุนแรงและเด็ดขาดขนาดนี้ การพลาดโอกาสที่จะเป็นพระโสดาบันในชาตินี้ มันน่ากลัวถึงเพียงนั้นเชียวหรือ นี่คือการเปิดเผยความจริงอันน่าตกใจที่จะทำให้คุณเข้าใจว่า เดิมพันครั้งนี้สูงกว่าที่คุณเคยคิดไว้มากมายนัก ท่านผู้ฟังคะ การเป็นพระโสดาบันไม่ใช่แค่การได้บุญ ไม่ใช่แค่การได้ชื่อว่าผู้รู้ธรรมะ และไม่ใช่แค่การการันตีว่าจะได้ไปเกิดในสุคติภูมิ แต่ความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดของมันก็คือ มันคือการปิดประตูอบายอย่างถาวร และเปิดประตูสู่ความสุขอันแท้จริงที่เรียกว่าพระนิพพานอย่างเป็นทางการ ลองจินตนาการถึงบ้านหลังหนึ่ง ที่มีประตูสี่บานเปิดไปสู่ห้องที่เต็มไปด้วยไฟ ความเจ็บปวด ความหิวโหย และความหวาดกลัว และมีประตูอีกหนึ่งบานที่เปิดไปสู่ความสงบ สว่าง และอิสรภาพ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราทุกคนเดินวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ โดยมีโอกาสที่จะพลัดตกลงไปในห้องแห่งความทุกข์ทรมานทั้งสี่บานนั้นได้ทุกเมื่อ เพียงแค่เราประมาทหรือก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว การบรรลุเป็นพระโสดาบันก็เปรียบเสมือนการที่คุณเดินไปที่ประตูแห่งความทุกข์ทั้งสี่บานนั้น แล้วลงกลอนปิดตายมันซะ ไม่ว่าคุณจะเดินไปทางไหนในบ้านหลังนี้อีก คุณจะไม่มีวันพลัดตกลงไปในห้องเหล่านั้นได้อีกเลย นี่คือความปลอดภัยขั้นสูงสุด ดังนั้นการพลาดโอกาสนี้ไป จึงหมายความว่าคุณยังคงปล่อยให้ประตูแห่งความทุกข์ที่รุนแรงที่สุด ยังคงเปิดอ้าซ่ารอคุณอยู่ คุณยังคงเสี่ยงที่จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรก ต้องทนทุกข์กับความร้อนที่แผดเผา เสี่ยงที่จะไปเป็นเปรต ทนทุกข์กับความหิวโหยที่ไม่สิ้นสุด เสี่ยงที่จะไปเป็นอสูรกายที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและหวาดระแวง หรือเสี่ยงที่จะเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยสัญชาตญาณฆ่าฟันกันเพื่อความอยู่รอด และเต็มไปด้วยความไม่รู้ ความทุกข์ในโลกมนุษย์ที่เราว่าหนักหนาสาหัสแล้ว เทียบไม่ได้เลยกับความทุกข์ในอบายภูมิเหล่านั้นค่ะ การพลาดโอกาสที่จะปิดประตูเหล่านี้ ในชาติที่เรามีศักยภาพพร้อมที่สุด คือชาติที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ และได้พบพระพุทธศาสนา จึงเป็นการพลาดที่น่าเสียใจที่สุด เพราะมันหมายถึงการที่คุณต้องเดินทางต่อไปในวัฏสงสารที่แสนยาวนานนี้ โดยยังคงแบกรับความเสี่ยงอันใหญ่หลวงนี้เอาไว้กับตัว โดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่กรรมจะส่งผลให้คุณต้องตกลงไป นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ว่าใครพลาดต้องเสียใจตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่ชีวิตนี้ แต่คือทุกชีวิตที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป และย้ำอีกครั้งนะคะว่า การจบในหนึ่งตอนนั้นไม่ได้หมายถึงการนั่งฟังธรรมะ1ชั่วโมงแล้วจะเป็นโสดาบันได้เลย แต่มันคือการเข้าถึงปัญญาที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ในชั่วขณะจิตเดียว เป็นโมเมนต์แห่งการตื่นรู้ที่พลิกโลกทั้งใบ ซึ่งโมเมนต์นั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากคุณไม่เริ่มต้นแสวงหา หากคุณไม่เปิดใจรับ หากคุณไม่ลงมือปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจของตัวเอง โอกาสที่จะเกิดปัญญานั้น มันอาจจะลอยมาอยู่ตรงหน้าคุณแล้วในวันนี้ ผ่านสิ่งที่คุณกำลังได้ฟังอยู่ แต่ถ้าคุณปล่อยให้มันผ่านไป ไม่นำไปขบคิด ไม่นำไปพิจารณา ไม่เริ่มต้นศึกษาและปฏิบัติอย่างจริงจัง ปัญญานั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยตลอดชีวิตนี้ และนั่นคือความน่าเสียใจที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เส้นทางพระโสดาบันจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของนักบวชหรือผู้ปฏิบัติที่เคร่งครัดเท่านั้น แต่มันคือการเดินทางภายใน คือการแสวงหาปัญญาที่จะนำพาคุณไปสู่ความปลอดภัยและความหลุดพ้นอย่างแท้จริง เป็นเป้าหมายสูงสุดที่มนุษย์คนหนึ่งพึงจะทำให้สำเร็จได้ในชาติภพนี้ คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะเริ่มต้นค้นหาปัญญานั้นในตัวคุณ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนจากการเป็นผู้ที่ล่องลอยไปตามกระแสกิเลส มาเป็นผู้ที่กุมหางเสือชีวิต และมุ่งหน้าไปยังฝั่งแห่งพระนิพพาน อย่าพลาดโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตนี้ไปนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหาที่เรานำเสนอในวันนี้เป็นประโยชน์ และอยากเจาะลึกธรรมะในมุมมองที่แตกต่างออกไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ